หนุ่มใหญ่รายนี้จะมาตามล่าวิญญาณอาฆาตในบ้านร้าง โดยที่มันตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางป่า แถมยังเปิดประตูรอต้อนรับเขาอีกด้วย เนื่องจากครั้งก่อนเขาเคยมาแล้ว แต่สำรวจไม่ไหวจึงต้องรีบหนีกลับไปก่อน การกลับมาในครั้งนี้ นอกจากฟ้าฝนจะเป็นใจแล้ว โดยที่พายุกำลังจะเข้า ก็มีฟ้าร้องบิ้วอยู่ไกลๆอีกด้วย ทำให้บรรยากาศในตอนนั้นไม่ต่างไปจากหนังผีเรื่องหนึ่งเลยนะครับ หลังจากตั้งสติได้ เขาก็ได้เดินเข้าไปสำรวจด้านใน ซึ่งทุกอย่างก็ดูโอเค จนกระทั่งเขาสังเกตเห็นต้นคริสต์มาสขนาดเล็กที่ถูกวางเอาไว้ภายในห้อง เมื่อเดินเข้าไปดูก็พบว่ามีหินหลายก้อนถูกใครบางคนเรียงกันเอาไว้เป็นทรงหอคอย จากนั้นไม่นานจู่ๆแผ่นไม้ก็ได้กระเด็นมาทางเขาอย่างแรง แถมมันก็ยังได้ลากไปมาเองได้ ปรากฏว่านั่นคือบานหน้าต่างที่พังลงมาได้อย่างไรก็ไม่ทราบเมื่อเขาเดินหลบมาอีกห้อง บานหน้าต่างก็ค่อยๆเปิดออกเอง ก่อนจะตามมาด้วยต้นคริสต์มาสที่ตอนนี้กำลังลุกเป็นไฟ เห็นท่าไม่ดีจึงได้รีบวิ่งหนีออกมา เมื่อหันกลับไปอีกก็พบว่าเก้าอี้ตรงหน้าก็ได้ถูกไฟไหม้ไปเช่นกัน แล้วประตูบ้านก็ได้ปิดลงเอง หลังจากตั้งสติได้ เขาจึงรีบกลับเข้าไปภายในบ้าน โดยการถีบประตูอย่างแรง แล้วก็พบว่ามีผู้หญิงผมยาวในชุดขาวกำลังยืนรอเขาอยู่ภายในนั้น เขาจึงรีบหนีออกมาอีกรอบ โดยที่เธอก็จ้องมองเขาอยู่อย่างไม่ละสายตา ก่อนที่จะปิดประตูใส่หน้าเขาอย่างแรง เอาเป็นว่ากลับบ้านดีกว่านะครับ เมื่อความมืดได้เข้ามาปกคลุมท้องฟ้าสิ่งมีชีวิตประหลาดและเหล่าภูตผีวิญญาณก็ได้ออกมาจากที่ซ่อน และนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดของอาคารหลังหนึ่งที่ได้ถ่ายภาพมันเอาไว้ได้ โดยที่มันเป็นร่างครึ่งท่อนที่มีแค่ส่วนขาลงไปกำลังเดินไปมาอยู่ภายในซอยแห่งหนึ่ง ซึ่งนี่ก็สร้างความงุนงงให้กับผู้คนที่ได้ดูวิดีโอนี้แต่ก็มีบางคนเล่าว่านั่นอาจจะเป็นดวงวิญญาณของผู้รับเหมารายหนึ่งที่เสียชีวิตในสภาพขาดครึ่งท่อน การออกมาล่าท้าผีเพียงลำพังจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยหากเราสามารถควบคุมจิตใจของตนเองได้และเขาก็จะมาทำการสาธิตให้พวกเราดูโดยจะเข้าไปสำรวจยังอาคารร้างเพียงลำพัง แต่ยังไม่ทันไรเขาก็พบเข้ากับห่อผ้าปริศนาที่ดูไปแล้วก็คุ้นตาเหมือนกับผ้าห่อศพหรือผีโพคองตามความเชื่อของคนอินโดนีเซีย
Kan bangunan hancur, hancur. Apalagi ya saya yang di sini, guys. Allahu Akbar. Ya Allah, astagfirullahalazim.
แต่เขากลับคิดว่านั่นเป็นวัยรุ่นที่มาเล่นอะไรพิเรนที่นี่เขาจึงหยิบก้อนปูนแถวนั้นยกขึ้นมาขู่ว่าจะปาใส่แต่เงยหน้าขึ้นมามันก็ได้หายไปแล้ว ก่อนที่ไม่นานเขาจะเดินมาพบเข้ากับเทียนถูกจุดเอาไว้แถมข้างๆก็ยังมีใครบางคนแอบชะโงกหน้าออกมาดูเขาผ่านทางหน้าต่างอีกด้วย เนื่องจากเขาพอจะรู้คาถาอาคมมาบ้างเลยปิดไฟทั้งหมดและจุดเทียนขึ้นมาก่อนจะเริ่มท่องคาถาแล้วเริ่มสำรวจต่อ จากนั้นเขาก็พบกับหญิงชราคนหนึ่งกำลังยืนมองเขาอยู่ก่อนที่เธอจะหายตัวไป แล้วมีร่างของตัวอะไรบางอย่างปรากฏตัวออกมาอยู่ตรงหน้าของเขาแทนแถมทุกครั้งที่เปิดไฟดูร่างเหล่านั้นก็ได้หายไปในทันที
Gelap. Anjing! Ah! Astagfirullahalazim.
ก่อนที่หญิงชราคนเดิมจะโผล่ออกมาจากในห้องเขาจึงกลั้นใจวิ่งเข้าใส่เธอในทันทีแต่ก็พบเพียงห่อผ้าปริศนาตกอยู่ที่พื้นเพียงเท่านั้นและในเวลาต่อมาผ้าห่อนั้นก็ลอยขึ้นแล้วก็พุ่งมาหาเขาแล้วคลิปวิดีโอก็ได้ถูกตัดลง
Kan semua. Eh. Ah!
บางทีหญิงชราคนนั้นอาจจะเป็นผู้ใช้คุณไสยที่เข้ามาทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่อาคารร้างแห่งนี้ก็เป็นได้นะครับ คุณผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้าง กลางดึกคืนหนึ่ง ในระหว่างที่เขาคนนี้ต้องอยู่บ้านเพียงลำพังอีกแล้ว จู่ๆไฟในบ้านก็ดับลงเองอย่างกระทันหัน เขาจึงรีบลงมาดูที่เบรกเกอร์ที่ห้องใต้ดิน แล้วก็พบว่ามันได้ถูกตัดลง แต่แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลัง จึงรีบหันกลับไปดู แล้วก็พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ กำลังขยับเข้ามาด้วยท่าทางแปลกๆ เขาจึงไม่รอช้า รีบใส่เกียร์หมาวิ่งขึ้นข้างบนบ้าน แล้วออกไปจากบ้านในทันที ทำถูกต้องแล้วนะครับ แต่เธอคนนั้นกลับวิ่งตามเขามาอย่างไม่ลดละ ซึ่งก็เข้ามาหาด้วยท่าทางที่ผิดมนุษย์และน่าสยดสยอง หรือบางทีเธออาจจะเป็นดวงวิญญาณที่เคยมีชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้ แล้วพยายามจะไล่เขาให้ออกไป เมื่อทีมงานจากช่องยุนซีวอนได้ทำการสั่งอุปกรณ์ใหม่ๆสำหรับการล่าท้าผีมาโดยเฉพาะ จึงอยากจะประเดิมด้วยการเข้าไปสำรวจอย่างอาคารร้างใกล้ๆเพื่อลองของ แต่ยังเข้าไปไม่ทันไร เสียงปริศนาก็ได้ดังขึ้น เหมือนกับว่ามีคนอื่นอยู่ที่นี่นอกจากเขา ก่อนที่กล้องจะสามารถถ่ายติดอย่างพลังงานสีขาวกำลังลอยผ่านไป
소리. 뭐야? 숲길이 누군가 계속 왕래를 한다는 거야.
ดูๆไปแล้วอาคารแห่งนี้ก็น่าจะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ แถมพลังงานก็ดูจะแรงมากอีกด้วย เมื่อลองสื่อสารกับดวงวิญญาณผ่านการใช้เครื่องอัดเสียงดู มันก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่เป็นไร และประโยคที่ว่าตอนนี้อยู่ข้างหลัง หรืออย่างประโยคที่ว่าให้เขาหุบปาก
자, 이브이피라고 그래요. 이브이피는 white noise 안에서 귀신의 소리, 귀신의 소리.
แถมมันยังบอกอีกว่าตัวของมันนั้นยังอยู่ที่บ้านหลังสีฟ้าอีกด้วย หลังจากเปิด Google Map ดูแล้วเดินทางตามไป เขาก็ทำได้แค่สำรวจอาคารข้างๆเพียงเท่านั้น เพราะว่าอาคารสีฟ้าตามแมปนั้น ขณะนี้มีคนใช้งานอยู่ เขาจึงเข้าไปสำรวจไม่ได้
집이라고 그랬거든. 근데 파란 집, 우리 파란 지붕 아니야? 이래가지고 봤는데 여기는 다 회색 지붕인 거야. 파란 집, 파란 집. 아, 미쳤다.
야, 이런 식으로 끼워 맞춰도 되는 거야?
นี่ขนาดว่าอยู่แค่ข้างๆอาคารนะครับ เครื่องตรวจจับพลังงานของเขาก็ยังพากันส่งเสียงดังทุกตัว เขาจึงได้จุดบุหรี่เพื่อเซ่นไหว้ดวงวิญญาณและหวังว่ามันจะสงบลงได้บ้าง แต่สิ่งที่มันตอบกลับมาผ่านเครื่องมือสื่อสารนั้นก็เป็นประโยคที่ว่าแกอยากตายไหม เขาจึงหยุดการสำรวจลงแล้วออกมาจากที่นั่นในทันที ก็สงสัยว่ายังไม่อยากตายนะครับ แต่ก็น่าคิดอีกอย่างว่าถ้ามีผีอยู่ที่บ้านหลังสีฟ้าจริงๆ แล้วตอนนี้ก็มีคนอาศัยอยู่ ก็น่าจะหาทางเตือนเขาอะไรยังไงบ้างนะครับ เป้าหมายในวันนี้ทำเอาเขาที่เตรียมใจมาดี ถึงกับต้องใจฝ่อมาลงพื้นที่จริง ไม่ถึงสิบนาทีของการเข้ามา จู่ๆไฟจากกล้องก็ได้ดับลงเอง ซึ่งก็ยังดีที่เขาสามารถตั้งสติเอาไว้ได้ จากนั้นก็มีเสียงเดินของใครบางคนดังขึ้นมาอยู่ภายในอาคาร เขายังเล่าว่าในตอนนั้นเขาได้ยินเสียงคนพูดคุยกันอีกด้วย ไม่นานเขาก็เดินไปเจอเข้ากับบันได แต่ทว่าจู่ๆก็มีของบางอย่างตกลงมาอย่างแรง จนเขาต้องรีบวิ่งหนีเพราะตกใจกลัว โดยที่กล้องด้านล่างก็สามารถถ่ายร่างสีขาวกำลังเดินผ่านห้องโถงเอาไว้ได้อีกด้วย
That scared the shit out of me.
และเมื่อเขาเดินไปสำรวจที่ไหนก็ตาม กล้องที่ติดตั้งเอาไว้ก็ดูจะถ่ายติดพลังงานได้ทุกครั้ง หลังเดินสำรวจจนทั่ว เขาก็กลับมานั่งพักที่ด้านบน ก่อนที่บางสิ่งจะกระชากตัวของเขาจนหงายหลังล้มลงไป เมื่อตั้งสติได้ เขาจึงรีบพยุงตนเองขึ้นมา แล้วรีบเก็บข้าวของเพื่อออกไปจากที่นี่ในทันที อยู่ไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้ กลางดึกคืนหนึ่ง ในระหว่างทางกลับบ้าน พวกเขาได้สังเกตเห็นแสงไฟส่องออกมาจากภายในโบสถ์ ทั้งที่ตอนนั้นก็น่าจะไม่มีใครอยู่แล้ว เมื่อเดินเข้าไปดูก็พบว่ามีเทียนถูกจุดทิ้งเอาไว้ ซึ่งอาจมีคนลืมดับก่อนที่จะออกไปจากโบสถ์ พวกเขาจึงได้เข้ามาเพื่อที่จะดับเทียนให้ เนื่องจากเกรงว่าหากปล่อยไว้ ไฟอาจจะไหม้โบสถ์ก็เป็นได้ แม่ของเขาคงไม่มีโบสถ์ให้เข้าแล้ว
Again. It's back again. That's more than one.
Hello?
แต่แล้วพวกเขาก็สังเกตเห็นถึงสิ่งผิดปกติที่อยู่หลังประตูของโบสถ์เพราะมันถูกแง้มอยู่เหมือนกับว่าเพิ่งมีคนออกไปจากที่นี่ พวกเขาเลยรีบตามไปดูเพราะว่านั่นอาจจะเป็นหัวขโมยที่แอบเข้ามา แต่แล้วพวกเขาก็พบเข้ากับใครบางคนในชุดสีดำสนิททั้งตัวพยายามเดินหนีพวกเขาแล้วหายเข้าไปภายในป่าข้างโบสถ์ บางทีนั่นอาจจะเป็นคนที่เข้ามาจุดเทียนเพื่อแอบทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง คำว่ากลัวคงไม่มีอยู่ในสายเลือดของชายคนนี้เพราะหลังจากได้ยินข่าวลือว่าพบปีศาจอาศัยอยู่ภายในอาคารร้างเขาก็รีบเดินทางมาเพื่อสำรวจมันในทันทีโดยที่อาคารก็กว้างใหญ่มากและมีทางเดินทอดยาวที่ดูน่ากลัวเขาจึงจำเป็นต้องค่อยๆสำรวจไป จนกระทั่งเดินออกมาถึงด้านนอกอีกฝั่งเขาก็ยังไม่พบเจอกับอะไรเลยจึงคิดว่ารอบนี้อาจจะมาเสียเที่ยวเลยว่าจะรีบขึ้นไปสำรวจชั้นบนต่อให้เสร็จ ซึ่งมันก็เป็นทางเดินที่ทอดยาวและเต็มไปด้วยห้องหับมากมายเหมือนกับชั้นล่าง เมื่อเดินสำรวจจนทั่วแล้วแต่เขาก็ยังไม่พบเจออะไรเลยนะครับเขาจึงตัดสินใจจะออกไปจากที่นี่แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงของอะไรบางอย่าง
إذا في أحد في المكان أعطوني أي إشارة.
เมื่อพยายามตามต้นเสียงไปก็ได้มีบางสิ่งโผล่ออกมาจากริมทางเดินซึ่งนั่นคงจะเป็นปีศาจตามข่าวลือเพราะถึงมันจะมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์แต่สัดส่วนแขนขาก็ดูผิดแปลกไปมากไม่รู้เหมือนกันว่าเขากำลังเจออะไรอยู่นะครับ
Hello?
ขณะที่ชายคนนี้กับแฟนสาวกำลังเดินถ่ายวิดีโอเล่นแถวริมทะเลสาบก็บังเอิญเห็นวัตถุสีดำปริศนาลอยอยู่เหนือน้ำบนทะเลสาบ เมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็จะเห็นว่ามันจมๆลอยๆอยู่อย่างนั้นและดูเหมือนว่ามันจะยังสามารถขยับไปมาได้อีกด้วย ดูๆไปแล้วสิ่งนี้มันก็ช่างดูคล้ายกับเงาของเจ้าสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนสจริงๆแต่อันนั้นก็ของปลอมนะครับคนทำเขาออกมาเฉลยนานแล้ว หรือไม่แน่ว่าบางทีพวกมันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่ยังคงหลงเหลืออยู่ก็เป็นได้แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าสิ่งมีชีวิตตกสำรวจยังมีอีกไหมที่มนุษย์ยังหาไม่พบ หากคุณฟังจนจบแล้ว ขอบคุณมากที่ฟังมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์ให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ